โรงเรียนยังไม่เปิดนั่นนอนอยู่ตรงนี้แล้วก่อนแล้วกัน
อุ้ยผมนอนต่อไปสองสามพัน
ปกติเชิญค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวนะนี่นี่
อะไรเหรอ
นี่นี่นี่กระเป๋าหรือเศษขยะเนี่ย
ใช่ แต่แล้วนี่ไงแต่เด้
แป๊บนึงนะ
เอ๊ะจะเก็บอะไรไปกันโอ้โห โว้ยอ่าเธอเอาไปนะ ฉันให้ลองขยำดูน่าจะอร่อย ฉันก็ไม่เคยกินเหมือนกันหรอก
คนดีเราก็อยากให้เธอกินบ้าง
โอ้
ฮะอะไรเหรอ
ตีนฉันเปื้อนอะ
ว้า น้ำมันน้ำดื่มฉันนะ
ฮะ โอ้ยมันจะจะฉันให้เธอไปแล้วนะ
คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่ดราม่านะคะ
ใครกดไลค์คลิปนี้
ขอให้เรียนเก่งๆนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับทุกคนว่าถ้าเป็นนักเรียนรวยเนี่ยจะรวยกี่ล้านเออและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องขันติด้วยนะครับไปดูกันเลย
อ๋อยุงกัดเต็มตัวเลยอ่ะ อ๋อยุงเต็มเลยอ่ะ คันน่ะ หนูรอไปโรงเรียนน่ะไม่รู้ตอนนี้กี่โมงแล้วอ่ะอุ้ยพระจันทร์ลงแล้วน่าจะตีสามแล้ว อุ้ยเราต้องรีบไปโรงเรียนแล้ว อ้าว โรงเรียนยังไม่เปิดนั่นนอนอยู่ตรงนี้แล้วก่อนแล้วกัน
โอ้ยมดมดเยอะไปหมดเลยอืมอืมโรงเรียนนี่ก็จ้างพะโรงคุ้มเลยนะสะอาดทุกวันแต่ก็กวาดกันทุกวัน
เอ้ย
แล้วว่า
อ้า
ชีวิต
อ้า
ไม่ อะไรใกล้ใกล้ใกล้ ไออีหนู
ใครทำอะไร
ตื่น
อ้า
อีหนู
อ้า
นี่มันนิ่มตัวอะไรเนี่ย
อ้า
ตายยังเนี่ยอีหนู
อ้า
อ้าว
อ้า
มาทำอะไร
มาเรียนค่ะโรงเรียนยังไม่เปิดเลย
นี่ นี่ยายโบลูกยายบวยหลานยายบานหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
โอ้อ้าวลุกขึ้นมาลูกลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลูกโอ้
อ้อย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 
นี่รอโรงเรียนเปิดเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวจริงๆมันเปิดได้หนูไม่เปิดล่ะ
อ้าว
อ่าไปลูกไปไปห้องแอร์เปิดละโอ้เด็กสมัยนี้นี่ไม่มีตังค์แต่พ่อแม่ก็มานะส่งนะดีสู้ๆลูกตั้งใจเรียนจะได้เรียนเก่งๆจบไปจะได้ไปดูแลพ่อแม่
ฝากนะคะ ค่ะค่ะ
ไม่มีใครเห็นแล้วว่าเราไม่ทำงานเราไม่เล่นดีกว่า อ้าวไม่ใช่ประตูไว้ทางนี้โอ๊ย
เห็นอยู่นะ
จะไปบอกใครนะ เออเป้าแตก
คุณหนูครับ สายแล้วครับ ต้องไปโรงเรียนแล้วครับ
อืมไม่อยากไปอยากนอน เอาไป ห้าสิบบาทจะนอนต่อ
ไม่ได้นะครับ ต้องไปแล้วนะครับ
โอ้ยผมนอนต่อ ไปสองสามพัน
โอเค หลับไปเถอะครับ หลับให้สบายนะครับ
ได้ คำว่าหลับให้สบายมันฟังแปลกๆนะทุกคนไม่รู้แล้วต่อละอย่าไปยุ่งกับตินะว้าย
อุ้ยตายแล้วเด็กชายขันติมาอุ้ยทำไงทำดีอุ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้วได้ผ้าผ้าไปปูแล้วเด็กชายขันตินะรวยมากอุ้ยต้องต้อนรับอย่างดีอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปูผ้าให้ก่อนอุ้ยเด็กชายขันติเชิญค่ะเชิญค่ะ
ดีมากเลยครับคุณครู โปรยเงินโปรยทองกันหน่อยวู้ อุ้ยคุณครูไม่เป็นไรเดี๋ยวผมช่วยเก็บครับ
โอ้ ยไม่เป็นไรจ้าเด็กชายขันติอุ้ยขอบใจมาก
อ่าให้เลยครับ อุ้ยคุณครูวันนี้มีพรมแดงด้วยดีจังเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมให้กระเป๋าอันนี้เลยครับอื
อุ้ยขอบใจมากนะจ้า
มส่วนรถนี่คุณครูเอาไปได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมซื้อคันใหม่ครับผมนั่งรถวันละคันครับ
อุ้ ยจริงๆเลยจ้าอุ้ย
จริงครับ ต้องตื่นมาแต่เช้าน่าเบื่อ
อ้าวสวัสดีค่ะตี้อุ้ยกระเป๋าเธอสวยจังเลยอะ
เออ สวยอะไรอ่ะฉันไม่อยากได้เลยเนี่ยโอ๊ยคุณครูเอากระเป๋าใบใหม่มาทีครับผมไม่อยากได้กระเป๋าแบบนี้มันธรรมดาเบสิกเอานะครับเอาทิ้งไปเลย
อุ้ยเราขอได้ไหมอะ
ไม่ได้
ค่ะเด็กชายขันติ
โอ้ มันเป็นการ์ตูนนะแต่แบบมันบางลงทงอ่ะเบื่อ
ขอนะ
ของอะไรเราก็ทิ้งไปเดี๋ยวเราก็ซื้อมาใหม่เอามาอีกผมไม่เอาผมอยากได้ลายการ์ตูนแต่ที่มันหนาๆ
นี่ละชอบไหม
โอ้ อันนี้เหรออุ้ยมันก็โอเคละอุ้ย อิมมันเล็กเกินไปมันดูจุ้งแจ้งอ่ะมันไม่ดูลงทงเลยอ่ะทงไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้มันกระเป๋าแบบแค่กระเป๋าใส่ดินสอกุ๊กสื่อได้เอาที่มันมีประโยชน์
แล้วขอ ขอได้ไหม
ค่ะใบละล้านถ้าไม่พอใจก็หมดแล้วนะคะ
ไม่หมดหรอกเอาไปละสองล้านมาผมไม่เอาแบบนี้อันนี้มาใส่หนังสือได้ที่ไหนอ่ะ
ค่ะ
โอ้
อุ๊ยอยากได้มั่งจังเลยอะ
ที่แพงเนี่ยนะเพราะว่ายูนิคอร์นเนี่ยแหละเขาไปตัดตัวจริงๆแล้วก็มาเย็บติดกับกระเป๋า
อยากได้มั่ง
โอ้ยคนมันรวยช่วยไม่ได้เธอไม่มีหรอก จ้าจ้า อันนี้ทองคำ
เอามานับเล่นระหว่างที่ครูสอนแล้วพูดแบบหน้าบึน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 แท็บเล็ตเอามาจิ้มเล่นเกมเล่น
ต้องใช้เซตมังกี้เพราะว่าวันนี้วันจันทร์สีเหลือง โอ๊ยนี่นี่นี่นะเธอไปโดนอะไรมา
ยุงกัดอ่ะนอนนานไปหน่อย
โอ้ โอ้โถน่าสงสารจังยุงกัดเต็มไปหมดเลยดูสิเป็นผื่นแดงเลยอ่ะมันเป็นโรคร้ายเออเออนี่ฉันจะจะติดเชื้อไหมเนี่ยเออ
ติดได้นะคุณหมอบอกว่ามีโอกาส
ตายแล้ว โอ้ตายแล้วเธอไม่มีกระเป๋าอะไรเลยเหรอ
มีนะเดี๋ยวเอามาแป๊บ นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่นี่นี่
อะไรเหรอ
นี่นี่นี่กระเป๋าหรือเศษขยะเนี่ย
ใช่ อ่ะกระเป๋า
นี่เศษกระดาษชัดๆเลยนะ
กระเป๋ารีไซเคิล
มีดูดิอุ๊ยตายแล้วฝั่งนี้ยังมีพิมพ์อะไรอยู่เลยเนี่ยนี่เธอใช้อะไรของเธอเนี่ย
ออร์แกนิกรีไซเคิล
ที่บ้านฉันน่ะกระดาษแบบเนี้ยมันเอามาไว้เผาเชื้อไฟไหมนะอุ้ยื
อ่า อ ม
เอ้าเอ้าอุ้ยพังเลยอ่ะ
อ่า
ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะแล้วในกระเป๋ามีอะไรไหมอ่ะ
มีหนังสือ
เออมีกระดาษอุ้ยใช่ใช่ใส่กระดาษ
ก็ มีกระดาษ กระดินสอ
โอ้โถน่าสงสาร
อ่า
อุ้ย มันไม่มีอะไรข้างในแล้วอ่ะ แล้วอ่ะอุ้ยเธอเธอเธออย่าอย่าเธอเธออย่าร้องนะเดี๋ยวฉันฉันให้เงินเธอหกแสน
โอ้
หกแสนหกแสน
หกแสนทำไมมันน้อยจังเลยใบเดียวเอง
ฉันมัดจำเธอไว้ก่อนไงเอามาหกแสนให้ไปซื้อกระเป๋านะอย่าร้องนะขอขอโทษ
เป็นเช็คก็ได้นะ
ดีฉันเซ็นให้แล้วอ่ะเอาไปก่อนมัดจำ อืม
เจ็บจักรลี
นี่โบฉันน่ะมีกล้องมาใหม่โทรศัพท์ใหม่
อ๋อเหรอ
นี่นะถ่ายปุ๊บนะซูมนะ นี่ ชัดไปถึงแบบขี้ใครเลยฉันสั่งมาจากนอกโลก
โอ้ย
เออแล้วเธอไม่มีโทรศัพท์บ้างเลยเหรอ
มีนะนี่เลย
เฮ้ยเธอควักนมอ้าว โอ้นี่เธอใส่นมปลอมเหรอ
ใช่โนบรา
เดี๋ยวแล้วมันมันทำยังไงอะ
เราก็คว่ำเดี๋ยวเราต้องมีเชือกด้วยนะ
ไอ้ ฉันจะกล้าใช้ไหมเนี่ย
ไม่ค่อยเหม็นเท่าไหร่นี่
โอ้
ไปสองข้าง
เอาแล้วมันไม่พังเหรออย่างใช้งานได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าทุกคน
ยากเลย แล้วก็ผูกเลยนะ
เฮ้ยทำงานไปสิจะมาถ่ายรูปของฉันต่อไป
อ่ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่ไงเต้นเต้น
มันใช้ยังไงอ่ะ
อ่ะถือไปข้างหนึ่งนะ
อ่าฮะ
เอาหูไปแนบหูแนบหู
อ๋อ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 แล้วไง
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ยได้ยิน
อ๋อ
ไหนลองพูดปกติสิ
อ๋อเหรอ
ก็ได้ยินนะอะไรใส่สิ เฮ้ยได้ยินเฮ้ยมันมันใช้ได้จริงทุกคน
เห็นไหม ใช
มันเก๋มากเลยอ่ะเดี๋ยวลองพูดบ้างนะ
่ อ่า
ได้ยินไหม
หูหนวกแล้วอ่ะ
อ๋อฉันคิดว่าเธอแบบจะไม่ได้ยินฉันก็เลยตะโกนดังขอโทษทีนะ
อ๋อเหรอ
อ่ะ เดี๋ยวตอนกลางวันที่ก็ไปลองน้ำกินได้เนี่ย
น่าจะรั่ว
อืม
เด็กชายขันติตั้งใจเรียนหน่อยสิ
อ๋อ สวัสดีครับคุณครู
อืมสวัสดีค่ะ
อุ้ย อุ้ย คุณครู
ค่ะ
ทุกคนดูดีมันมันไม่มีเขียนไม่ได้อ่ะอืมเขียนแบบนี้เลย
อุ้ยแล้วทำงี้ได้ไงคะอื
อืมอ่ะคุณครูงั้นเอาไปเลยสามพัน
ม อุ้ยโอเคค่ะเล่นเล่นไปเลยค่ะตามสบายเลยนะคะ
บ่งมาบ่น อืม
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
อู้เด็กหญิงโบทำการบ้านไป
อืม
อ้าวนักเรียนพักกลางวันได้แล้วก่อนเลิกเรียนมีสอบนะคะ
เย่ อ๋อโอเคครับนักเรียนหอเคารพ
เย้ มีสอบด้วย สวัสดีค่ะ
นะคุณครูไปซื้อข้าวกินไป
อุ้ยขอบใจมากจ้าเด็กชายขันติอุ้ย
เลยเลย โอ้เธอคุยกับตัวเองได้ด้วยเหรออุ้
ใช่
ยเริ่มหิวแล้วว่าสั่งอาหารเลยแล้วกันเนาะเชฟเชฟประจำตัวผมอยู่ไหนอะ
ครับ สวัสดีครับ
อืมวันนี้นะครับผมอยากกินอ่าเป็นแฮมเบอร์เกอร์ไม่ใส่ผักแล้วก็ตกโปกีชีสเอาชีสเยอะๆนะครับแล้วก็เออเอาผลไม้ข้าวโพดย่างสองไม้ครับแล้วก็เออไดฟูกุเป็นช็อกโกแลตแบบลาวานูเทลล่านะครับแล้วก็น้ำวันนี้เป็นน้ำส้มแล้วกันครับเบาๆเร็วๆนะผมจะโอ้รวดเร็วดีมากเดี๋ยวเพิ่มเงินให้อีกสามล้าน
ได้ครับผม
ว้าว
อะไรไม่เคยกินสักอย่างเลยอ่ะ
อืมเธอเคยกินแล้วแก้วเกิลเธอเคยกินแล้วนี่เธอไม่เคยกินอะไรอย่างนี้จริงๆเหรอน่าสงสารจังเลยอ่ะนี่ดูสิอุ้ยเบอร์เกอร์มีอ้าไม่มีผักถือว่ารอดนะนี่มันเกรียมไหม้ไปหน่อยนะครับผมไม่เอาอ่ะ ทิ้งไปเลยกูอันนี้เกะกะไดฟุกุลาวาทุกคนน่ากินจังเลยโอ้มีโอเคในน้ำส้มน้ำส้มโอ้ยนี่เขาเรียกว่าฮอทดอกชีสอืมเธอเคยกินไหม
ไม่เคยอ่ะ
อืมอร่อยไม่ขายอืมอืมอืมนี่เขาเรียกว่าแฮมเบอร์เกอร์
หรอ
อืมใช่ตัวนี้คือแป้ง
อืมน่ากินจังเลย
อืม เฮ้ยเธอไม่มีข้าวเธอเหรอเธอไม่มีอะไรกินหรือไงตอนกลางวันอ่ะ
มีนะ
อืมสภาพ
มี
อุ้ย มีด้วย
ใช่มีเดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ
เอ๊ะจะเก็บอะไรไปงั้นโอ้โห โว้ย นี่ลูกตุ้มเหรอ
ข้าวอย่ามายุ่ง
โอ้ยตายแล้วทำไมเท่านั้นนี่เธอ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 เก็บไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ปีที่แล้วอ่ะ
โอ้ย น่าสงสาร
ว่า
แล้วมันกินยังไงอ่ะ
ทีนี้อะ
อุ้ยตาย โอ้กินทีละนิดมันทำอะไร เนี่ย เธอดมดมแล้วกินข้าวนี่ครับที่จะแบ่งกลับให้น้อง อ่าเธอเอาไปนะ ฉันให้ลองขยำดูน่าจะอร่อย ฉันก็ไม่เคยกินเหมือนกันหรอกเขาบอกว่ามันน่าจะท้องเสียแต่สำหรับเธอฉันว่ามันน่าจะอร่อยนะ
เราเป็นคนดีเราก็อยากให้เธอกินบ้าง
อืม ว้าวข้าวรสส้ม มันทั้งหอมหวนแล้วก็มันหนึบดีจังเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงเป็นยังไง
อืมเฮ้ยอร่อยแปลกใหม่
เออไม่น่าเชื่อแต่อย่าไปกินตามกันนะ โอ๊ยรู้สึกเริ่มอิ่มแล้วกินของหวานดีกว่าอืม
อะไรอ่ะมันยืดเหมือนสลามเลยอ่ะ
ใช่นี่ก็คือสลามไม่ใช่นี่คือไดฟุกุฮะ
อ๋ออุ้ยน่ากินอ่ะ
อืมช็อกโกแลตแบบ ลองกินกับข้าวเธอดูนะ ว้าวสีสันมันเข้ากันมากเลยจริงเนี่ยข้าวโพดเนี่ย แบบนี้เรียบร้อย
ฉันอิ่มแล้วอ่ะ
ไม่เธอต้องกิน
ฉันอิ่มแล้วฉันบอกว่าฉันอิ่ม
เธอต้องกินเธอไม่เคยกินข้าวดิเธอต้องนี่ไง
อ๋ออันนี้ก็ได้อยู่
อุ๊ยล่วงฉันขอโทษนะ
อ่า โอ้
เป็นไงอร่อยใช่ไหมดูดเข้าไปสิ ไม่เข้าไปสิไม่ เธออย่าเธอต้องกินเธอต้องกินเธอต้องกิน <laughs> พ่อ ไม่ครูครับเพื่อนนะ คุณครูครับผมกินข้าวแล้วแต่ว่า
ว่าไงเด็กชายขันติ
น้ำมันแบบน้ำส้มธรรมดาคุณครูผมอยากได้แบบน้ำน้ำปั่นนะครับคุณครู
โอ้ได้เตรียมน้ำอะไรดีล่ะ
เอาน้ำสตรอเบอรี่ปั่นผสมทองคำครับอุ้ยโรงเรียนคุณครูมีหมาเดินมาได้ไงครับไม่โอเคเลย
ได้ได้ได้รอแป๊บนะเดี๋ยวครูทำ
อืม ได้ครับว้าอะไรเนี่ย
อ้า
เอาโบ
ว
มาทำอะไรตรงนี้อะเธอ
หาอะไรในถังขยะกินน่ะ
นี่เธอไม่อิ่มเหรอข้าวเมื่อกี้เธอไม่อิ่มเหรอฉันอุตส่าห์ผสมให้นะเอาเอาคุณครูมาเร็วๆเอาคุณครูหายไปไหนอะ
ไม่เอก
เอาคุณครูไปหลบหลังตู้เย็นทำไมคุณครูทำให้ผมหน่อย
โอ้ยหิวน้ำจังเลยอ่ะ เปิดน้ำก่อน
โอ้
ฮะอะไรเหรอ
ตีนฉันเปื้อนอะ
แม่ น้ำมันน้ำดื่มฉันนะ
ฮะเธอกินน้ำที่นี่เหรอ
ใช่
เธอน่าสงสารนะทำไมเธอไม่มีเงินซื้อเหรอ
ไม่มี
เออมันไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันพาเธอไปกินน้ำในคลองน้ำในคลองอร่อยกว่าเหมือนน้ำช็อกโกแลต
ให้เวลาสิบนาทีนะคะในการทำข้อสอบ
ได้ฮะ ขวาเธอเขาสอบผ่าน โอ้โหยากจังอะไม่ได้อะโบขอลอกหน่อยดิ
ไม่ได้ทำเองสิ
ทำไงดีอะโอ้ยตอบไม่ได้อะ ไม่เป็นไรมีวิธีอ่ะครูครับ อันนี้ให้ <laughs> เออ นี่เรียบร้อย
อ้าวหมดเวลาทำข้อสอบแล้วค่ะ
ฉันไม่ง้อเธอหรอกโบ ฉันไม่อ่านก็ไม่เป็นไร
มาโบมาเดี๋ยวครูตรวจข้อสอบก่อนนะอุ้ยขันติขันติทำสิบได้เต็มสิบ เด็กหญิงเด็กหญิงโบสิบได้แปดคะแนนนะคะ
เป็นไปได้ยังไงคะครู
ขันติ ขันติได้มากกว่าสองคะแนนนะคะ
อื
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
มก็ฉันเก่งแล้วฉันก็มีเงินเท่านั้นมันก็จบละ <laughs> เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะอย่าไปทำตามนะอันนี้เป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคนย้ำอีกครั้งตึกๆ
นักเรียนเลิกเรียนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับคุณครู
สวัสดี
เฮ้ยคุณครูเอาหมาคุณครูไปมาจากกันมาจะกินผม
ไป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  ลูกศิษย์นี้ไปไปกับคุณครูอย่าไปกวนลูกศิษย์นะไปไป
โอ้นี่เย็นแล้วเดี๋ยวฉันไปหาของกินดีกว่าเอาแบบแพงๆเลยวันนี้จะเข้าร้านพิซซ่าหรือว่าไก่ทอดดี อ้าว อ้าวโอ้โบตังฉันหมดแล้วว่ะ
ทำยังไงดีอ่ะ
เฮ้ย ไม่ ไม่ ตังหมดถ้าตังหมดแล้วฉันจะใช้เงินยังไงฉันจะเอาอะไรกินฉันจะทำยังไง แล้วตังตังมีตังไหมมีตังให้ฉันหรือเปล่าไม่มีมีแต่ขี้ตายังมาดูฉันตัง
เราแบ่งเงินให้นะ
จริงเหรอ
เงินที่เธอให้เรามา
อุ้ย มันจะจะฉันให้เธอไปแล้วนะ
เออเอาไปเลย
เธอให้ฉันจริงๆเหรอ
ไม่พอเหรอ อ่ะ
เขาให้ตังค์ฉันด้วยอ่ะ ฉันจะเอาตังค์ไปซื้อขนมและฉันจะไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยอีกแล้วฉันรู้แล้วว่าการที่ใช้ตังค์ฟุ่มเฟือยพอตังค์หมดอ่ะก็ไม่มีใช้เลย ขนาดหมา มาเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับคลิปนักเรียนรวย vs จนนะครับขอบคุณที่ทุกคนที่รับชมมากๆแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย